สวัสดีจ้า มื้อนี้ซ่องยายสิมปากแดงเด้อจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้า มื้อนี้สิพาไปแซะหน่อไม้ ไว้ถนอมอาหารไว้กินยามฤดูแล้งจ้า มาเด้อจ้า ตามมา ตามมา เสียมจ้า มา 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 แซะหน่อไม้จ้า มาใกล้ๆ มาเด้อ มาเด้อจ้า หน่อไม้จ้า หน่อไม้ อุ้ย หน่อไม้หลาย หน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้า ตามมา ตามมาจ้า นี่หน่อไม้จ้า อันง่ายๆ ก็ใส่ได้จ้า จ้า จ้า นี่เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อ สิสับจ้า จ้า โอ้ย มดกัดตัวนี้ มีมด มาจ้า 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 มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า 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 มาจ้า มาจ้า อันนี้หน่อบ่สมบูรณ์ จ้า หน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้า มาหน่อใหญ่ๆ ตามมา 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 ก้อนนี้หลาย โอ้ ก้อนนี้หลายจ้า ก้อนนี้หลายจ้า มาทางพี้จ้า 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 ก้อนนี้จ้า เด้อหน่อจ้า จ้า ไอ้จ้า เดี๋ยวสิไปเผาจ้า ไว้ถนอมอาหารไว้กินยามแล้งจ้า สิไปเผากันเด้อจ้า ขอพักแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาถึงวิธีขั้นตอนเผาหน่อไม้เด้อจ้า วิธีเผาหน่อไม้จ้า นี่เบิ่งหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้อ่อนแฮงจ้า จะเป็นขาวจั๊วะ อันนี้สีหยาบบ่ค่อยอ่อน มันเกิดก่อนจ้า เผาหน่อไม้จ้า เผาหน่อไม้แล้วก็สิต้ม อิหยังนี่ เผาหน่อไม้ เผาให้มันอ่อนจ้า ย่างมาทางพี้ ตามมาพี้ใกล้ๆ จ้า ตามมาใกล้ๆ ตามมาเบิ่งจ้า จ้า มาเบิ่งจ้า เผาหน่อไม้จ้า เผาแล้วหน่อไม้สิอ่อนสิหอม เผาแล้วก็ต้ม เผาปอกล้างแล้วก็ต้มแล้วก็เคี่ยน สิอ่อนหน่อไม้คุณติ๋ม หน่อไม้คุณยายหลายจ้า จ้า ขอเวลาก่อนเด้อจ้า ขอเวลาพักเผาก่อนเด้อจ้า ขอเวลาก่อนจ้า พักก่อน เผาก่อน แล้วก็จะได้ปอกใหม่จ้า สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า ช่องยายสิมปากแดงจ้า มื้อนี้สิมาสาธิตวิธีเก็บหน่อไม้ใส่ถุงจ้า บรรจุไว้กินหน้าแล้งจ้า นึ่งเสร็จแล้วบรรจุใส่ถุงจ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า เบิ่งในหม้อจ้า ในซึ้งจ้า คีบใส่ถุงจ้า ใส่ถุงประมาณถุงละกิโลละจ้า เวลาเฮ็ดสิได้เฮ็ดเวลาหนึ่งพอดีจ้า หม้อหนึ่งพอดีเวลาแกงจ้า หอมจ้า ใส่ถุงจังซี่จ้า ใส่ถุงจ้า อย่ามือจับเด็ดขาดเด้อจ้า ถ้าจับแล้วมันสิทำให้เสียจ้า อย่ามือจับถืกหน่อไม้จ้า จับในถุงได้จ้า นี่จังซี่จ้า หัดสวยๆ จังซี่จ้า จ้า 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 หัดสวยๆ จังซี่จ้า หัดแล้วก็ใส่ถุงจ้า ย่างก่อน หัดจังซี่จ้า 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 แล้วก็ซ้อนอีกถุงหนึ่งจ้า ซ้อนอีกถุงหนึ่งจ้า ซ้อนอีกชั้นหนึ่งละจ้า สองชั้นจ้า เก็บไว้ดนจ้า สวยงามจ้า จ้า จ้า หัดอีกชั้นหนึ่งจ้า หัดอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้กะเอามานึ่งอีกรอบหนึ่งจ้า อันที่นึ่งอันนี้จ้า นึ่ง 5 ชั่วโมงจ้า นึ่ง 5 ชั่วโมงแล้วจ้า เติมน้ำสองเทื่อจ้า นึ่งให้สุกจ้า เคยทดลองเฮ็ดละจ้า เฮ็ดมาสองครั้งแรก ครั้งสองเฮ็ดบ่ผ่าน ช่วงหลังเฮ็ดครั้งสอง ครั้งสาม ครั้งสามสำเร็จจ้ะ จ้ะ นี่จั่งซี้สองชั้นจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้สองชั้นแล้วมานึ่งใหม่ นึ่งใหม่แล้วบรรจุก็เอามาแขวน มัดแขวนแบบนี้จ้ะ อันนี้อันปีที่แล้วจ้ะ นี่จ้ะ เช็ดเหงื่อ เช็ดหยังมาแล้วจ้ะ เช็ดทำความสะอาดจ้ะ ขี้ฝุ่นมันหลายมามัดแขวนใหม่จ้ะ นี่อันปีที่แล้วบ่เสียจ้ะ มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้องจ้ะ ใกล้ๆ บ่เสียจ้ะ ยังสดจ้ะ นี่สวยงามจ้ะ มีเหลือสองถุงละจ้ะ เฮ็ดไว้บักอย่างหลายจ้ะ จ้ะ ขอจบแค่นี้ก่อน ขอพักก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิเกียมใส่ถุง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า มีขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้า เดี๋ยวนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็จับแล้วก็แขวนจ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า ใกล้ๆ จ้า ฮ้อนแล้วจ้า สิผ่าน 1 ชั่วโมงแล้วจ้า รอบสองใส่สองรอบจ้า นี่ก็มัดจั่งซี้จ้า โอ้ย ฮ้อนฮ้อน จับฮ้อนๆ จั่งซี้ละจ้า จับฮ้อนๆ จั่งซี้ละจ้า ฮ้อนๆ จ้า ฮ้อนแล้วก็แขวนจ้า แขวนจั่งซี้จ้า แขวนจั่งซี้จ้า แขวนจ้า เบิ่งในถุงจ้า นี่จ้า สวยจ้า จ้า นี่อันเฮ็ดปีที่แล้ว อันนี้เฮ็ดใหม่จ้า สีจะแตกต่างกันจ้า จ้า จ้า มัดแขวนจั่งซี้เลยจ้า เก็บไว้จั่งซี้จ้า แขวนไว้ในฮ่มเด้อจ้า ไว้ในฮ่มจั่งซี้เด้อ อยากกินก็มาหยิบมาตัดไปได้เลยจ้า ตัดไปเฮ็ดอาหารได้เลยจ้า จ้า แขวนไว้จั่งซี้จ้า กินถึงหน้าแล้งปีหน้าจ้า นี่จ้า สวยงามจ้า เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า มื้อนี้ถ่ายออกมืดแน่ เพราะว่าฝนมันครึ้ม ซ้อนสองถุงเลยเด้อจ้า หนึ่งครั้งที่สอง 1 ชั่วโมง ซ้อนสองถุง ฆ่าเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย มันบ่ทำบ่ให้บูดเสียจ้า จ้า จ้า มัดจั่งซี้จ้า อยู่ทุ่งนาจ้า เฮ็ดไว้กินยามแล้งจ้า มัดจั่งซี้จ้า จ้า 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 นี่สีจะผิดกันจ้า โอ้ย โทษเด้อ มือเกาคาง อันนี้จ้า อันนี้เฮ็ดเมื่อสงกรานต์จ้า นี่สงกรานต์ตอนหน่อไม้ใหม่ๆ จ้า นี่จ้า จ้า จ้า โอ้ย ฝนสาดตินี่ ฝนตกวังหนึ่งนี่จ้า ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้ใจปากแดงเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า